ไปเฮ็ดนำเพิ่น เพิ่นก็ให้กิน คันบ่ได้เฮ็ดก็บ่ได้กิน เพิ่นบ่ให้กินคันบ่ได้เฮ็ดนำเพิ่น
เอ้า คือจั่งว่าบ่ให้กินเพราะว่าเรือนก็คือคือไทเจ้าก็อยู่นำเพิ่นนะ
เราก็บ่รู้ น้าบ่าว แล้วก็อิหยังก็เว้าใส่ ซุมเราก็บ่อยากเฮ็ด
เพิ่นเว้าใส่แนวใด
แบบน้าบ่าวเว้าว่า เว้าใส่เราก็บ่รู้จักเพิ่นเว้าใส่ใด เพิ่นบ่ได้เว้าใส่กับต่อหน้านะ แต่เพิ่นเว้าทางอื่น เพิ่นก็เว้าว่าบ่อยากให้เฮ็ดนำแนวนั้นแนวนี้
อันละ
ซังแนวนั้นแนวนี้นะ
โอ้สั่งไทเจ้าฮะ
โดย
โอ้สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันก็ได้อยู่ที่บ้านน้องแก้วเพิ่นเนาะก็คือ เฮามาหาเพิ่นเทื่อหนึงแล้วแต่ว่าบ่เห็นทุกคนเลยเนาะแต่ก็มื้อนี้เฮาก็เลยอันน่ะมาบัดนี้ก็เลยมาพบมาพ้อน้องเพิ่นเดี๋ยวเฮาก็สิเข้าไปทักทายสำบายดีน้องเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ้ายหาหน่อไม้บ่ <laughs> เอาสำบายดีปะลุงนะลูกโดยมานั่งพี่ก็ได้มาพี่ฮะก่อนหน่อไม้ไผอันนี้นะ
จัก
เอ้าบ่จักบ่พี่ตัวพี่ไปยังเบิ่งเอิ้นนั่งนะเออ <sighs> มื้อเช้านี้เอ้ยมาหาคือบ่เห็นเจ้าล่ะ
เราไปหาเห็ดเฟือง
หาเห็ดเพือง
โดย
ได้บ่
ได้บ่หลายได้สองสามดอก
สองสามดอกไปหาอยู่ไส
ใกล้เรือนเรา
อ
หาเรือนหืมู่เรา
ม โดยบ่ได้ซ้ำ
โดย
<laughs> จะอยู่เฮือนกับไผซะมื้อนี้
อยู่กับอ้าย
อืมอ้ายเจ้าบ่อยู่ในหั้นน่ะ
โดย
โอ้โดยน้องเจ้าได้ซะไปไสซะ
จักเดะ ย้านสงสัยออกนา แล้วก็ไปลิ้น
ไปไปดำนาบ่
โดย
ยังได้ไปดำนาอยู่บ่ล่ะช่วงนี้
น้องเราน่ะบ่
กับเจ้านำนะโดยทั้งน้องทั้งเจ้า
บ่ บ่ได้ค่อยไปปานใด
บ่ได้ค่อยไปแม่นบ่
โดย
อืมปีหน้าพี่ดอกเออ <laughs> อ่ารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ก็หน้าก็สดใสขึ้นแต่ก่อนเนาะ <laughs> เป็นแนวใดลูกคือแบบบ่ได้ทุกข์ใจบ่ช่วงนี้
บ่มีข้าวกิน
<laughs> มีข้าวกินแล้วบ่บ่ได้ทุกข์ใจแม่นบ่
โดย
เออ แต่ก่อนน่ะกลุ้มใจแบบบ่มีข้าวให้น้องแบบนี้บ่นาง
โดย
อืม มีข้าวหลายสอบเติบบ่บัดนี้น่ะ
โดย สองสามสอบ
สามสอบอาสอบหนึ่งนี่กินได้จักเดือนนี่ล่ะ
สามสอบ ฮอดเดือน คันบ่เดือนปลายพู้น
โอ้เดือนปลายพู้นนะกินทั้งแม่เฒ่าแล้วก็ทั้งเจ้าทั้งน้องเหรอทั้งอ้ายเหรอ
บ่ แม่เฒ่าเราออกนอนนา มีแต่อ้ายเราแล้วก็น้องเราแล้วก็เรา
อืมแม่เฒ่าเจ้าไปนอนนา
โดย
เพิ่นเฮ็ดนาบ่
โดย
เจ้าบ่ได้ไปดำนานำแม่เฒ่าบ่ซั้นล่ะ
บ่
เออ เพราะว่ากับอ่าอ้ายน้อง YouTube เราก็มาหาตลอดเนาะ
โดย
อืม แต่ว่ามื้อนี้น้องบ่อยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
<laughs> ยิ้มแย้มแจ่มใสได้แล้วบัดนี้เนาะจากมาแต่ก่อนนี่น่ะเศร้าอมทุกข์เนาะ
โดย
เราก็เลยอันน่ะให้น้องเพิ่นมานั่งอยู่พี่เนาะพ่อแม่พี่น้องคืออยู่ในเรือนน่ะมันก็มีทั้งอ้ายแล้วก็ทั้งอันน่ะกับไผแหน่หลายคนเนาะเราก็บ่อยากဆောเพิ่นก็เกรงใจเพิ่นเราก็เลยให้น้องเพิ่นมานั่งแล้วก็เว้ากันอยู่พี่เนาะ
โดย
<laughs> กินข้าวกินน้ำได้ล่ะ
ข้าวเที่ยงยังกินแต่ข้าวเช้า
กินแต่ข้าวเช้า
โดย
ข้าวเช้าได้หยังกินบัดนี้
ทอดไข่คือเก่า
ทอดไข่
โดย
ไข่เอามาแต่ไส
เพิ่นนำมาให้ มื้อวานนี้ก็บ่าวต้าเอามาให้
อืม โดย
กับ ตอนนั้นก็เจ้าเอามาให้มื้อนั้น แล้วก็ข้าวมันเลย
โอ้ยังบ่เบิดบ่อีหล่ะ
ยัง
<laughs> เฮ็ดให้ได้กินหั้น
ทอด
ทอด
โดย เทื่อก็ต้มใส่หมี่
เออ ต้มใส่หมี่นำ
โดย
อืม ต้มใส่หมี่แล้วก็ทอดเฮ็ดให้น้องกินซุมื้อได้บ่
โดย
อืม ก็คือข้าวน้ำก็คือสิโดนอยู่เนาะซั่วเบิดบาดนี้
โดย
<laughs> ก็มื้อนี้เอื้อยก็บ่มีหยังหลายดอกก็เข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งหั้นแหละ ว่ายังภาคส่วนใดแหน่ที่แบบว่าขาดเขินก็ยังบ่มีบ่ช่วงนี้ อืม คันคือว่าเว้าเรื่องน้ำเรื่องในก็ทางบ่าวเตียงเพิ่นก็ได้มาแจ้งข่าวดีแล้วเนาะ
โดย
อืมก็ดีใจนำหลายๆอันเจ้าหั้นนอนเรือนนำแม่ตู้บ่นาง
โดย
โอ้โดย แล้วบัดนี้หั้นแม่ตู้เจ้าน่ะนอนนาเจ้าน่ะนอนกับน้อง
โดย โดย
โอ้ เท่านาแล้วเพิ่นว่าเพิ่นจั่งสิเข้ามาหรือแบบใด
โดย บางเทื่อก็มาแล้ว บางเทื่อก็แบบค่ำมาบางเทื่อเลาก็มา บางเทื่อเลาก็บ่ได้มา
อืมนานี่เพิ่นเฮ็ดหลายบ่นะ
บ่ นาน้อยน้อยเดียวนะ
นาน้อยเดียว
โดย
ข้าวนี่กุ้มปีอยู่ว่ากินนำกันแล้วบ่กับเพิ่นน่ะ
บ่ บ่ได้กุ้ม
โอ้ได้กินนำกันบ่กับเพิ่นน่ะ
คันไปเฮ็ดนำเพิ่น เพิ่นก็ให้กิน คันบ่ได้เฮ็ดก็บ่ได้กิน เพิ่นบ่ให้กิน คันบ่ได้เฮ็ดนำเพิ่น
เอ้าคือจั่งว่าบ่ให้กินเพราะว่าเรือนก็คือคือไทเจ้าก็อยู่นำเพิ่นน่ะ
เราก็บ่รู้
เออแล้วแม่ตู้กับพ่อตู้นี่มีไผสิอยู่เรือนนำเพิ่นจ้ะ
น้าบ่าวเราแล้วก็เอื้อยเรา เอื้อยอันนั้นหั้นนะ แบบนำแม่เฒ่าหั้นนะ นำแม่เฒ่า
โอ้
น้าสาว
แล้วแต่ละปีเจ้าได้ไปเฮ็ดช่วยเพิ่นอยู่บ่ซะ
ปีกายนี้ก็เฮ็ด
โอ้เอาในในช่วงที่อันน่ะหลังจากที่ไทเจ้าไปดำไร่ดำนาช่วยเพิ่นนี่มีจักคนซะดำช่วยเพิ่นแบบว่าอันคนเรือนเจ้าหั้นน่ะ
อ้ายเรา น้องเรา แล้วก็เรา
อืมบัดปีนี้เดะซะได้เฮ็ดนำเพิ่นอยู่บ่ปีนี้
บ่ แบบน้าบ่าว
บ่ได้เฮ็ด
แล้วก็อิหยังก็เว้าใส่ ซุมเราก็บ่อยากเฮ็ด
เพิ่นเว้าใส่แนวใด
แบบน้าบ่าวเว้าว่า เว้าใส่เราก็บ่รู้จักเพิ่นเว้าใส่ใด เพิ่นบ่ได้เว้าใส่กับต่อหน้านะ แบบเพิ่นเว้าทางอื่น
อ้าวแล้วเจ้าคือรู้ซะว่าเพิ่นเว้าใส่เจ้า
รู้เพิ่นก็มาเล่าสู่ฟัง
และคำใดที่เจ้าได้ยินที่เพิ่นว่าเพิ่นเว้าใส่เจ้าซะนะ
เพิ่นก็เว้าว่าบ่อยากให้เฮ็ดนำแนวนั้นแนวนี้ ซังแนวนั้นแนวนี้นะ
โอ้สั่งใส่เจ้าฮะ
โดย
โอ้แล้วบัดนี้ก็เลยปีต่อมาก็เลยบ่กล้าไปเฮ็ดนำเพิ่น
โดย
อืมเป็นแม่ตู้นี่คือแบบว่าเป็นแม่ของแม่เจ้าเหรอวะ
โดย
โอ้บัดนี้นาของไทเจ้าเดะสามีบ่ซะนะ
บ่
พูดแม่เจ้าก็บ่มีบ่ซะ
อื้อ นาน้อยเดียว
โอ้แบบนามูลนามังบัดนี้บ่
โดย
โอ้บัดในช่วงที่แบบว่าไทเจ้าอั่นน่ะไปดำไร่ดำนานำเพิ่นเดะซะ
เพิ่นก็ให้กินข้าว บางเทื่อเพิ่นก็แบ่งให้
เพิ่นแบ่งให้
โดย
เพิ่นเคยบ่แบบว่าอ่าข้าวขึ้นเล้าแล้วก็ให้เท่านั้นสอบเท่านี้สอบ
เคยเพิ่นให้ปีกายนี้ก็ คันเบิดก็บางเทื่อก็กินนำเพิ่น
โอ
เทื่อเบิดก็บ่ให้กินคันบ่ได้เฮ็ดเวียกนำเพิ่น
้ ถ้าเฮ็ดเวียกอย่างเดียวจั่งให้กิน
โดย
บ่เฮ็ดเวียกก็คือบ่ได้กิน
โดย
แล้วเจ้าก็ต้องได้เฮ็ดตลอด
โดย เทื่อก็ไปหาเอา
อืม
คันฮอดยามดำนาลกกานี่ก็ไปหาเอา ไปดำนานำเพิ่น บางเทื่อเพิ่นเอาข้าวให้
ปีนี้นั่นแบบกับเพิ่นบ่อยากให้ไทเจ้าเฮ็ดนานำบ่
โดย
ก็เลยบ่เฮ็ด
โดย
แต่ละปีน่ะเพิ่นให้เฮ็ดอยู่แม่นบ่
โดย
อืมอ้าวบัดนี้คือไทเจ้าบ่เฮ็ดซี้ถ้าสมมุติว่าบ่มีอ้ายน้องช่อง YouTube เอามาให้นี่เจ้าสิกินไสซั้นน่ะ
ก็หาเอา เฮ็ดนานำเพิ่นจนแล้ว แล้วเพิ่นก็แบ่งข้าวให้
อ้าวซะบ่อัน
สีข้าวหั้นนะ
คันคือว่ายกตัวอย่างว่าอันคือจั่งปีนี้เนาะเจ้าบ่ได้เฮ็ดนานำเพิ่นเดะซะบัดนี้แล้วก็ข้าวแบบช่อง YouTube เพิ่นบ่เอามาให้เดะซะเจ้าสิกินไสซะ
หาเอา
อืมเจ้าไปหาเอา
แบบไปหาดำนานำแบบเรือนนี้เนาะ ไปดำนานำเพิ่นจนแล้ว แล้วเพิ่นก็สีข้าวให้
อืมอันไปนี่มีไผแหน่ถ้าสมถ้าสมมุติว่าแบบไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเอาข้าวมากินนี่
เทื่อเราก็ไปผู้เดียวเรา บางเทื่อเราก็แยกทางไป บ่ได้ไปนำกันกับอ้ายหั้นนะ น้องเราน่ะให้อยู่เรือนนึ่งข้าว
โอ้คันคือแบบว่าสิว่าจั่งใดล่ะเนาะไปหากินเองหาเงินซื้อข้าวเองแบบนี้บ่
โดย เทื่อก็คันยามเกี่ยวข้าวก็ไปเกี่ยวนำเพิ่น แล้วเพิ่นก็สีข้าวให้ บางเทื่อก็เอาข้าวให้
คันคือแม่ตู้นี่ก็คันคือบ่เฮ็ดก็บ่ให้ซ้ำแม่นนี้บ่
โดย
อันในช่วงที่เราแบบขากเขินแรงนี่ซะเพิ่นได้ช่วยอยู่บ่
เทื่อเพิ่นก็ให้กิน ให้กินแต่น้องเรา
ให้กินแต่น้องเจ้า
โดย
เจ้าเดะซะอ้าว
มากินก็แบบย้านเพิ่นร้ายน้องเราก็กินนำเพิ่น
อืมบัดนี้คันคือว่าบ่ได้เฮ็ดนั่นน่ะแล้วก็มีเจ้ามีอ้ายบ่ไปหาเงินมาซื้อข้าวน่ะ
โดย
อืมนอกจากแบบว่าช่วงแบบว่าบ่แม่นช่วงนาเดะซั้นนะ
คันยามแลงก็เราไปหาตัดอ้อย
อืมบ่แม่นตัดอ้อยหลายไปจักอันนี้จั่งว่าหน้าดำหน้า <laughs> หน้าดำหน้าก่ำเนาะ
เทื่อก็คันทันได้ดำนาเราก็ไปหาเสียหญ้ามันนำเพิ่น แล้วเพิ่นก็เอาข้าวให้
เสียหญ้ามันพร้อม
โดย
ในสิ่งที่เจ้าไปหาเงินมาซื้อข้าวนี่เจ้าเฮ็ดเวียกหยังแหน่มีหนึ่งตัดอ้อย
ดำนา ดำนา ลกกล้า เกี่ยวข้าว ตัดอ้อย เสียหญ้ามันนำเพิ่น
โอ้
กนมันเราทันได้เคยกน
มันก็เคยก่นบ่
บ่
บ่เคย
มีแต่เสีย
เสียหญ้ามันนี่เพิ่นจ้างเจ้าแบบใดนะ
อือ วันหกสิบ วันห้าสิบ
อืม ประมาณห้าสิบหกสิบ แล้วเป็นแนวใดบ่สำบายไข้แน่แล้วบ่
โดย บางเทื่อ บางเทื่อมันก็เจ็บ บางเทื่อมันก็บ่ได้เจ็บ เจ็บก็บ่เจ็บว่า
ได้ไปหาน้องนุ่นอยู่บ่น้องนุ่นบ่สำบายเด้
เราไปหาเทื่อหนึ่งหลานเพิ่นเว้าว่าบ่อยู่บ่ต้องมาล่ะ ว่ามันบ่อยู่ว่าเราก็มา เราไปหว่างกี้นี้นะ พวมเราย่างเข้ามาแล้วเราก็ไปห้องน้ำ
อืมเจ้าไปมากี้นี้
โดย
น้องนุ่นเพิ่นบ่อยู่
โดยเพิ่นเว้าว่า หลานเพิ่นเว้าว่าบ่อยู่ว่าบ่ต้องมาหาก็ย้านบ่อยู่ว่ะ แล้วเราก็มา จักเพิ่นอยู่บ่อยู่
อืม
บางเทื่อเพิ่นก็อยู่ ก็อยากให้ไปลิ้นนำก็มี
อ้าวคือว่าบ่อยากให้ไปหลิ้น
จักนำหลานเพิ่นแหล้ว เราก็บ่รู้คือกัน
อืม
เราเว้าว่ามีคนสิท่าไปดำนาบ่ว่ามันบ่ไป ไปโลดมึงนั่น หลานเพิ่นเว้าแล้วเราก็ย่างมา เราก็นั่งลิ้นในร้านแล้วดำนั่น แล้วเราก็มา
อืมสงสัยอันน่ะแบบน้องนุ่นเพิ่นบ่สำบายติบ่นะแบบเอื้อยไปหามาเพิ่นน่ะน้องเพิ่นบ่สำบายเดะบ่เป็นวินบ่หนักหัวว่ะ
เราก็บ่ เราไปแล้วหลานเพิ่นก็ว่าบ่อยู่ว่ามาโลด
เจ้าก็เลยมา
โดย
โอ้
เราก็บ่ได้ไปลิ้นนำเพิ่นหลายมื้อ มีแต่เพิ่นมาลิ้นนำ
อืม
เราก็ไปลิ้นนำเพิ่น แล้วหลานเพิ่นว่าบ่อยู่แล้วเราก็มา
โดยก็คือมื้อนี้ก็ไปเยี่ยมอยู่แม่นบ่
โดย
ไปเยี่ยมแต่ว่าบ่เห็นเนาะ
โดย
เพิ่นว่าบ่อยู่แล้วก็เลยมา
โดย
อืมโดยสิว่าจั่งใดนะทุกคนเอ้ยพูดว่าเรื่องข้าวเรื่องน้ำก็เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าไคแน่เนาะแต่ว่าปีนี้หาโชคร้ายที่ว่าบ่ได้เฮ็ดนานำแม่ตู้บ่นะ
โดย
แล้วแม่ตู้เด้ซะเคยเว้าอยู่บ่ซะว่าบ่ให้เฮ็ดนำ
อือ แต่น้าบ่าวเราเว้า แม่เฒ่านำบ่ได้ค่อยเว้าปานใด
อืมอ้าวเจ้าคือบ่ถามเพิ่นซะลูก
เราก็บ่กล้าถามแหน่แหล้วเนาะ แบบเพิ่นบ่ให้เฮ็ดก็บ่ให้เฮ็ด น้าบ่าวเราก็คันว่าให้ซุมเราเฮ็ดนี่เนาะ แม่เฒ่าว่าให้เฮ็ด น้าบ่าวเราพัดบ่ให้เฮ็ด น้าบ่าวเราก็ร้ายแม่เฒ่าเรา เราก็บ่ถามนะ เพิ่นบ่ให้เฮ็ดแล้วก็อย่า เราก็เว้าแบบนี้
แต่ว่าทุกๆปีนั่นคือเจ้าได้เฮ็ดนาช่วยเพิ่นทุกปีแม่นบ่
โดย
แล้วก็เอาข้าวมากิน
โดย
แต่คือปีนี้ผัดเพิ่นบ่ให้เฮ็ดซ้ำ
โดย
เออเคยถูกเพิ่นร้ายอยู่บ่ซะ
ก็เคยอยู่
อืม ร้ายนี่ร้ายแบบใดน่ะ
อือ ก็บางเทื่อเพิ่นก็ว่าบ่ได้เฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกอยู่ก็เพิ่นว่าบ่ได้เฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียกอยู่ก็ว่าบ่ได้เฮ็ด
โดย
อืม เพิ่นว่าขี้คร้านบ่หรือว่าแนวใด
โดยเพิ่นเว้าว่าบ่อยากเฮ็ดเวียกมีแต่ลิ้นแนวนั้นแนวนี้เพิ่นว่าถ้าก็เฮ็ดเพิ่นพาขึ้นจั่งขึ้น
เฮ็ดเวียกก็ส่ำกันกับเพิ่น
โดย เพิ่นพาขึ้นก็ขึ้น
เพิ่นพาขึ้นแล้วก็จั่งขึ้น
โดย
โอ้ โดย จักสิว่าแนวใดเนาะทุกคนเอ้ย แต่ว่าเป็นนาเจ้าผัดบ่มีเนาะ
อืม
ต้องได้หาเช้ากินค่ำหาเงินซื้อข้าวตลอดเลยแม่นบ่
โดย
โอ้ บัดนี้คนที่หาเงินน่ะมีแต่เจ้ากับอ้าย
โดย
อ้ายนี่เพิ่นก็เคยหาเงินมาซื้อข้าวแล้วก็แบบนั้นอยู่บ่ เพิ่นก็จุบเจืออยู่บ่นะ
เพิ่นก็บางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้หา เทื่อเพิ่นก็หาช่วยอยู่
อืม คันสิเว้าแล้วก็อิงตามอารมณ์เพิ่นเนาะ
โดย เพิ่นก็กินยาสูบยานะ
อืม ก็คือทางเราก็ อ่า ยังบ่เคยสัมภาษณ์อ้ายเพิ่นจักเทื่อทุกคนเดะ แล้วก็เห็นก็ยังบ่แจ้งบ่นั่นซ้ำเนาะ หน้าตาอ้ายเพิ่นก็แต่ก็อย่าดอกก็มีแต่ว่าสู้ๆไปเด้อล่ะเด้อช่วงนี้เนาะ เป็นกำลังใจให้
โดย
เพราะว่าต้องอดทนไป เพราะว่าต้นทุนชีวิต อ่า เรามันบ่ส่ำคนอื่นก็เราก็ต้องดิ้นรนทุกอย่างเนาะ
โดย
เมื่อยแหล้วเนาะ
อืม
ผู้หญิงผู้เดียวทุกคนเลย ก็มีแต่น้องแก้วเพิ่นที่แบบว่าผู้ใหญ่แหน่ <laughs> ก็มื้อนี้ทางเอื้อยมาก็มีแต่เข้ามาเยี่ยมมายามซี้เนาะ เราก็บ่ได้อันน่ะซื้อของมามื้อนี้เราอันน่ะเราฟ้าวทุกคนเลย ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เอาไว้มื้อหน้าเด้อลูกเด้อ
โดย
อืม เดี๋ยวสิซื้ออันน่ะแนวกินมาให้เนาะ เพราะมื้อนี้ทางสมุกตะวันมาผู้เดียวก็มาฟ้าวเนาะ กับหนึ่งมาก็ฝนก็ย้านฝนตกทุกคน เพราะว่ามื้อเช้านี่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ ทางสมุกตะวันก็มาผู้เดียวแด่ก็เลยฟ้าว เพราะว่าบ่าวถาเพิ่นก็บ่ได้มานำ เอาถ้าจั่งซั้นจั่งใดก็เอื้อยก็มีแต่เป็นกำลังใจให้เจ้าสู้ๆไปก่อนเนาะช่วงนี้
โดย
เป็นเรือนเป็นซานก็คือเว้าหั้นแหละ แบบว่ามันก็อยาก เวลาฟ้าลมฝนตกซี้ก็อยากลำบากแหน่เนาะ
โดย
มันพะบ่
ผ้าเปียกเบิด
เปียกเบิดเลย
โดย
เออ เรือนแม่ตู้เจ้าเดะซะ
หึ บ่ได้นั่น บ่ได้รั่ว
แต่ว่าเรือนเจ้านี่เปียกเบิดเนาะ
โดย
โอ้ มันรั่วมันซอด มันพะทุกคนเพราะว่าเรือนน้องเพิ่นก็บ่อยากดีปานใดหน้าตอกหน้าต่างมีอยู่บ่มีปล่องแต่บ่มีหน้าต่างไปจักบ่
มันเป็นแบบอันนั้นนะบ่ได้เฮ็ดเป็นหน้าต่าง มันจักมันเป็นใดเราก็เว้าบ่ถูก
คันสิว่าแล้วก็อ่าเราเบิ่งลักษณะเรือนแล้วก็แบบเรือนคาวโบราณเนาะแบบว่าเรือนแต่กี้แต่ก่อนพู้นล่ะทุกคนเลย เป็นเรือนของพ่อกับแม่เพิ่นสร้างมาแต่กี้บ่นะ
โดย
อืมโดยก็จั่งใดก็มีแต่สู้ๆไปก่อนเนาะน้องเนาะช่วงนี้ <laughs> ต้องอดทนก็ถือว่าช่วงนี้ก็ไคแน่แต่ว่ามีข้าวแล้วเนาะ
โดย
โดยแต่ก่อนหาคืออึดข้าวทุกคนเลยเนาะบ่มีข้าวเพราะว่าน้องก็ยังน้อยกำๆอยู่เนาะน้องก็เอาถ้าจั่งใดทางเอื้อยก็สิได้เดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะ
โดย
ก็จั่งใดก็ให้น้องสู้ๆเด้อน้องละ
โดย
เดี๋ยวมามื้อหน้าพุ่นแหละมากับบ่าวทาเนาะเดี๋ยวละสาวสิซื้อแนวมาฝากมาต้อนมื้อนี้ก็ทางสมุกตะวันก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ะสำบายดีป่ะลุงเลยลูกโดยอ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสมุกตะวันก็สิได้เดินทางกลับก่อนถ้าว่าผิดพลาดหม้องใดทางเราก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยท้ายนี้สมุกตะวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี
สบายดี